หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยไม่เลิกนะคะ
กับเซียนหน่อยผ้าด้วยเนาะค่ะ
จ้ะ เอาเมื่อนี้ เป็นวันที่1 กันยายน65เนาะค่ะ รวยบ่เลิกก็จะได้นำ
มีตัวเลขมานำเสนอเนาะค่ะเนาะ
เสนอ
จาก สายลับ เมืองนนท์เนาะค่ะ ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือมา หลายงวดแล้วเนาะค่ะ แต่เพิ่นก็บ่เคยออกช่องหรือออกอีหยัง จักเทื่อเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นอยากเอามานำเสนอตัวเลขก็มีอยู่5ตัวนำกันเนาะค่ะ มันจะเป็นเลขตั้งหลักเลยค่ะก็แล้วแต่ว่า เฮาสิไปจับเอาจังใดเฮามักชอบจังใดก็วนเอาเนาะค่ะคือว่าวิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะวิ่นเอา3ตัว2ตัวก็ได้ค่ะ เอาเพิ่นมาจากเมืองนนท์เนี่ยเพิ่นก็มาสดๆร้อนๆเลยค่ะร้อนๆเอาไปฟัง รวยบ่เลิก เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ
ก็ คือเลขสูตรนี่คือเลขตัวนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่นถือมา ตลอดเลยค่ะเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างแต่มันเป็นเลขตั้งหลักเลขหกโตไหมค่ะ วันนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นอยากแบ่งปันให้ FC
เห็นบุรีแล้วบ่เนี่ย
อยากแบ่งปันให้ FC เพิ่นก็เลยบอกว่า เนี่ยแหละเพิ่นก็เลยให้เอานำมาให้เบ้าสู่ FC ทุกท่านฟังค่ะแล้วก็ฟังแล้วก็ ให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า อันใดเป็นตาเอาอันใดเป็นตา
อยากเอามาให้ แบ่งปัน FC เนาะค่ะเนาะ
ดีนะ
ได้ยินว่าเพิ่นนี่ได้มาหลายเลยค่ะเตือนว่ารวยแล้ว เลขชุดนี้เนาะค่ะ
เขามาสู่งวดว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าให้เฮาวิ่นเอาแหม วิ่นเอาในเลข5ตัวเนี่ยเข้า3ตัวสู่งวด แต่ว่าข้างล่างนี่เขาเป็นบางงวดแต่ว่า3ตัวบนนี่2ตัวบนนี่เข้าสู่งวดเพิ่นว่า
เฮาสามารถซื้ออันทั้งบนทั้งล่างได้บ่นี่
ได้ก็ยังว่าเข้าบนเข้าล่างเลขแค่นี่
อ๋อค่ะ
เลขแค่6ตัวนี่ให้เอามาวิ่น
ส่วนมากมันสิไปทางใดมากกว่า
ส่วนมากสิไปทั้งบนดิ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีเข้าบนเข้าล่างกับเลข5ตัวนี่
ค่ะก็ถือว่าเลขชุดนี้ บ่หลายเนาะค่ะ บ่หลายคู่
ถ้าเฮาวิ่นเดาก็สิได้เลข3ตัวนี่ประมาณ บ่เกิน4ชุดเนาะ ที่4ชุดบ่เกิน4ชุด สิเอาเป็น472 972 64แล้วแต่ไหมค่ะแล้วแต่ FC สิวิ่นเอาไหมค่ะ
ไปสลับเอาแม่นบ่ค่ะ
สิมักตัวใดไหมค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ถือว่า เลขก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ลองเอาไปจับไปมองเบิ่งซะก่อนก็ได้ ค่อยซื้อก็ได้เนาะค่ะว่ามันสิเข้าคือเพิ่นว่าบ่ เนาะค่ะ
แถวไปแนมซะก่อนบ่
ไปแนมก่อนก็ได้ค่ะหรือสิลงทุนก่อนจักเล็กจักน้อย
มันสิลงทุนเลยก็ได้บ่
ฟังเบิ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เฮ้อเซียนว่าจั่งใด หรือรวยบ่เลิกว่าจั่งใด
ก็คันตามรวยบ่เลิก เบิ่งนี่ก็ มันมีติดเลขดังเพิ่นเด้มันเข้าเลขดังเพิ่นเลขอันนี้เพิ่นน่ะคันเฮาวิ่นออกมาแม่นบ่คันวิ่นออกมามันสิมี79ก็ดัง92ก็ดังเห็นบ่ เนี่ย7294นี่เป็นเลขที่ อั้นใจเคิงเนี่ย ตามที่เฮาเบิ่งตามที่เพิ่นให้มาแม่นบ่
อืม
เนี่ย อันนี้เพิ่นก็มีจับคู่มาให้พร้อมเนาะจับคู่แต่ว่าทั้ง FC บ่มักก็ให้จับคู่เองก็ได้เนาะค่ะให้วิ่นเอา เป็น2ตัวได้เป็น3ตัวได้ เนาะค่ะ
เอาก็ลอง เอาเลขขึ้นมาโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ค่ะ แล้วก็อธิบายให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นฟังนำค่ะ เลขหกตัวหรือห้าตัวก็
เลข5ตัวไหมคะ
ห้าตัวก็ ชัดไหม มองเห็นบ่ ถ้ามองไม่เห็นก็ ขยับไอ้นี่ ขยาย
ค่ะอันนี้ก็เป็น
เป็น
อันนี้เลขลับสายเมืองนนท์เนาะค่ะ ประจำวันที่1กันยายน65อันเลขที่เพิ่นให้มากกับ มี6มี4มี7มี9มี2นะคะ ส่วนจับคู่กับสิมี6 4 9 7แล้วก็2 4ค่ะ มาที่นี่ตัวเน้นเพิ่นก็คือเพิ่นเน้น97ไหมคะ
ก็มันก็อาจจะเป็นไปได้เด้อค่ะเฮาสิจับคู่แบบนี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อ แบบนี้หรือว่ามาจังซี่ เฮานี่สิวิ่นเอาอยู่ในนี้เนาะค่ะวิ่นเอาอยู่ในหาตัวนี้ ไอ้ที่จับคู่ให้ก็คือว่า เน้นให้เด้อค่ะเน้นให้ซื่อๆ เฮาบ่แม่นว่าตัวอื่นนี่เฮาสิซื้อบ่ได้เด้อค่ะซื้อได้เบิดแต่ว่าให้วิ่นในหาตัวนี้ เนาะเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
ถือมาตลอดมันถือมาหลายงวดถือมาตลอดและเพิ่นก็บ่เคยเผยแพร่ออกไปทางอื่นน่ะไหมคะ
ค่ะ ถือมาตลอด ค่ะ
เนี่ย เพิ่งสิเป็นงวดแรกบ่แม่นว่าได้มางวดนี้มานำเสนอเลยบ่แม่นเด้อค่ะ คือจอบเบิ่งมาแตะโดนแล้วไหมค่ะ จอบเบิ่งว่ามันแม่นอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นเอามาให้เบิ่งน่ะบัดนี้ก็เลยว่าอ้าวงวดนี้ก็เลยเอามานำเสนอ
นำเสนอเป็นงวดแรกเนาะค่ะเพิ่นก็บ่เคยออก
ค่ะ ครั้งแรก
ช่องใด
บ่เคยออกช่อง
ค่ะ เพิ่งมาออกช่องนี้เป็นงวดแรก
ลองเบิ่งเด้อ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เนี่ย
ค่ะ
เอา
ก็ลองเบิ่งเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขนี่ก็บ่หมายความว่าสิถูก 100% หรือว่าบ่ถูกเด้ค่ะ ก็เป็นเพียงเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
เป็นเพียงแค่แนวทาง
เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะก็ให้ FC พิจารณาเบิ่งก่อนสิลงทุนก่อนสิตัดสินใจเนาะค่ะ เบิ่งดีๆก่อนสิลงทุน นะคะ
คิดให้ดีดูให้ดี พิจารณาดีๆ แล้ว ค่อยลงทุน
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอาคันเรียบเบิ่งเรียบร้อยแล้วแคปเรียบร้อยแล้ว ก็เสียวลงเลยค่ะ เอาเนาะ เลขลับสายในของ สายนนทบุรีเนาะค่ะ ก็เอาไปจับไปมองเบิ่งเนาะค่ะ งวดวันที่1 กันยา 2565เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็รอฟัง คลิปต่อไปก็อาจจะมี สุดท้ายเนาะค่ะเนาะอาจจะมีอาจจะคัดออกมาให้ก็ได้เนาะค่ะ ถ้าบ่มีก็คือสิแค่นี้ค่ะ รวยบ่เลิกกับเสี้ยนหน่อยก็สิ
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้
ขอจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ